ครับช่วงบ่ายนะครับเราก็มารับรถ Mercedes-Benz S-Class นะครับ จะติดตั้งชุดอะไรครับเดี๋ยวอดใจรอครับสักครู่เดียวครับบริการรับรถนอกสถานที่ครับโอเคครับ
สวัสดีครับก๊อฟครับต้อนรับ Mercedes-Benz S-Class นะครับ เพิ่งรับรถมาจากบ้านลูกค้านะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งชุดอะไรครับเดี๋ยวอดใจรอครับสักครู่เดียวท้ายกันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับจอ Android พร้อมกล้อง360องศาครับ บริเวณด้านหน้านะครับ บริเวณด้านข้างครับ บริเวณด้านท้ายครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อครับสักครู่เดียว
Or else forever be their slave.
สวัสดีครับก๊อฟครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน S-Class เป็นที่เรียบร้อยครับกับจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับ เป็นงาน Custom Built นะครับสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ขนาด 10 นิ้วครับจอ Android 2K ครับ Ram8 Rom128 นะครับซึ่งมาพร้อมกล้อง 360 องศานะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Android ก่อนครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ ลื่นแรงเร็วครับที่สุดละตอนนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ Google Map นะครับ ยังไม่พอนะครับ YouTube ครับ ก็จะมีทุกคอนเทนต์เลยครับ นะครับก็สามารถนะครับใช้คำสั่งเสียงได้ครับ The Voice Thailand ใช้คำสั่งเสียงได้ครับ
Lazada 44 ลดแรงทะลุองศาสูงสุด 6 ต่อช็อปเลยที่
นะครับ
Hey, mama, look at me. Run away to promised land.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ นี่ครับยังไม่พอนะครับ Netflix ครับ มีภาพยนตร์นี่เป็นร้อยๆเรื่องเลยครับ ทัชสกรีนนี่ลื่นมากนะครับ ต้องขอบอกเลยครับตัวนี้นะครับ MX Player ครับไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ
Legendary warriors. The
นี่ครับ ลื่นจริงๆครับท่านผู้ชมครับ 2K ครับ ควบคุมดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยด้วยครับ โอเคครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับเรียกว่า Google Play Store ครับ นี่ครับเรายังรองรับการใช้งานแอปพลิเคชันอื่นอีกมากมายเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยครับ จอ Android ซึ่งมาพร้อมกล้อง360องศานะครับเพียงแค่ทัชสกรีนครับนี่ครับ 2K แล้วก็ 3D ด้วยนะครับ 2D 3D ได้หมดเลยครับภาพนี้คมชัดครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ ออกจากที่จอดรถครับ เนี่ยออกเรียบร้อยแล้วครับ มุมล้อครับ เห็นได้ชัดครับ ออกจากที่จอดรถอย่างปลอดภัยแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ มุมล้อนะครับซ้ายขวานะครับภาพนี้คมชัดจริงครับท่านผู้ชมครับ หักตามวงเลี้ยวด้วยนะครับ ปลอดภัยแม่นยำจริงครับ แม็กชุดนี้นะครับลูกค้าติดมาประมาณ 200,000 นะครับนั่นหมายความว่าปลอดภัยแน่นอนครับไม่เบียดฟุตบาทครับท่านผู้ชมครับ 2D แล้วก็ 3D ครับ นี่ครับแตะตรงไหนก็ได้หมดครับได้หมดเลยครับ ด้านข้างด้านหลังด้านหน้าด้านท้ายนะครับ ปลอดภัยจริงๆครับนี่ครับ หมุนได้รอบทิศทางเลยครับ ปลอดภัยไร้กังวลครับท่านผู้ชมครับ เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะตัดออโต้เลยครับนี่ครับ ปลอดภัยจริงๆครับ โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับกับจอ Android งาน Custom Built ครับ ขนาด 10 นิ้ว Android 2K ครับ Ram8 Rom128 ครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปส่งรถ ที่บ้านลูกค้านะครับ โอเคครับ